โอเคครับกลับมาครั้ง part ที่2ครับในเกม Minecraft เอา โอ้ยช่างเถอะ ตาตาตาอะไรไม่เสียเวลาเล่นกันเลย เดี๋ยวนะ มีสกาเคน เอาไปปลูกเลย โอ้แหลกขอร้องหายแหลกเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นไอจะเล่นไม่หนุก ช่างมันเถอะข้างๆว่าไม่ไรหรอกไม่มีปัญหา วันนี้กะจะไปก่อนไหนดีสงสัยต้องไปเกาะที่มีเอเมอรัลด์แล้วล่ะไม่ใช่แล้ว ตื้อตื้อตื้อ โอเค ข้างๆมันไม่ค่อยหนุกเลยแฮะยากเถอะ เอาเดินสิ เอาเป็นตรง อ๋ออันนี้เอาไปใส่ quest ดีกว่า เอาไปตรงนี้ดีกว่าใส่ตรงนี้ใส่นี้ตรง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 นี้ข้างๆครับตรงนี้เป๊ะ ปะอ่ะโอเค งับ สวัสดีครับพี่ มันไม่มี quest นี่หว่า เอาไป ค้างเลยทีนี้เอาละ มาทำนาเพิ่มก่อน บุกภูเขาค่ะตอน แบบ สอง กับ โอ้ slow motion เลยเอฟเฟกต์ โอ้โห33ทอต อ่ะเดี๋ยวไปปรับทางเดินที่เราทำไว้ก่อนกัน การวันเกิดอ่ะ เกิดวันมันก็เริ่มมาเท่าไหร่กว่ากูมันงง มาทำฟาร์มก่อนมาทำฟาร์มก่อน มาโทรหยุดค้างกันทำไม โอเตโต ไม่กิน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  พูดอย่างเดียวไม่กินบอกให้หมู ย่า กูบอกไม่กินไม่ก็กินอยู่ได้ โอเค ไปขึ้นข้างบนกัน เอาทอไปปักก่อน เดี๋ยวนะขอดูก่อนมีเรามีไหม มีขนแกะอยู่แค่นี้ พอถึงเกาะหนึ่งได้อยู่ก็จัดไป อย่ารอช้า จัดไปเลยต้นไม้โตแล้ว โอเค เอาไปสโลว์โมชั่นไปเลย เดี๋ยวเนี่ยโอแอนจีไปทางนี้ เฮ้ยของใครไม่หน่อยก่อนกูมันเกิดอ่ะ เควสก็คือให้เราสำรวจทุกเกาะใช่ไหมครับเกาะแรกเราสำรวจแล้วครับเกาะแฮมเบอร์เกอร์ได้ ของทำฟาร์มมา ปักไว้ ปักไว้ ปักไฟ ปักไฟ ผมกลัว creeper เกิดระเบิดจะเฮเลย เดี๋ยวเราต้องไปหาแร่นะ ต้องหาแร่เหล็กมาทำเดี๋ยวนะ มันบอกว่าให้ทำ ammo ครบเซตใช่ไหมแล้วก็เหล็กมาทำ ammo อ่ะโอ้เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยตกช่วงอันนี้ ซ้าย อ้าว อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ยแบบ เดี๋ยวตาแดงเลยค้าง อ่ะ respawn เลยอ่ะ โอ้แหลกจนตก แต่ของไม่ดับใช่ไหมไม่ดับ จบ เอ้ยจะมาตายอะฮะแหลกอะฮะฮะ ช่างเหอะขอแค่ไปเกาะไอ้ตรงที่มีแร่ได้ก่อนก็พออันนี้ไม่เอา monster ไม่อยากขอไปด้านข้างก่อน ไปเอ้ยนี่ไงแร่อยู่นี่อ่ะไปเอาลงแร่เลย ไปเอาสัตว์เลี้ยงก่อนดิเอ้ยไม่เอาเอาของเอาแร่ก่อนเราจะได้ที่ขุดเหล็ก ไปขุด emerald ทั้งหลายในโลกนี้ emerald รอตรงนี้แหละกะเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยว เปลืองท็อต อ่ะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีประหยัดท็อตนะครับก็คือ ถอยด้านหลังถอย step หนึ่ง อย่าลงไปนิดนึงลงไปนิดนึง ต้องหาก่อนนะ โอเคได้แล้ว นะครับให้ลงมา step หนึ่งมอนจะไม่มีทางเกิดบล็อกตรงนี้ครับ half ล่างนะครับมอนจะไม่ทางเกิดแล้วก็ยาวเลยครับไปเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลยยาวโลดริ้วเลยยาวริ้วเลยยาวเลยครับ คลิปหลุดนี่ <laughs> อันนี้เป็นคลิปแรกผมนะครับที่เริ่มมาอัดแนวซีรีส์อย่างเงี้ยสกายบล็อกเกาะลอยฟ้าแบบ ที่จริงกะจะชวนน้องมาเล่นด้วยแต่ว่า เล่นคนเดียวยังแหลกเงี้ยจะเปิดเซิร์ฟจะแหลกไหมเนี่ย คุยเล่นๆตามภาษาเรา ถึงอย่างวะ นานจัง เดี๋ยวไม่ใช่ว่าปักหาย ไกลเลยวะ ไกลวะ เกือบ เดี๋ยว เอาเพิ่มข้างบน อีกไกลไหมวะ โอ้ย โอ้ โหริบบิ้วเลยทีนี้เอาแล้วเนี่ย ใกล้ที่ไหนวะ อัดราคานี้ก็ไม่อัดดีกว่า ตอนนี้ที่มันค้างเพราะเน็ตด้วยแบบครับผมอยู่โคราชตอน อ๋อผมอยู่โคราชตอนนี้ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพผมอยู่โคราชเดี๋ยวอันนี้อันตรายละอันนี้อันตรายละอันนี้อันตรายละโดดจับ โดด โดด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  yes โอเคต่อยาว เฮ้ย เออเออ เออ อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่าผมเดี๋ยวผมอัด part ละเกาะดีกว่า จะได้เสร็จเร็วๆ part ละเกาะเลย เดี๋ยวผมมาตรงแรกก่อน ตอนที่ผมคิดนะ ผมขอให้ได้ของ เดี๋ยว โดด จึ๊บ ถอย จึ๊บ โอ เคปิดเลย โอ้ โอ้ แบบ โอเค โอเค ปีนไปเลยโอ้ย อะไรเนี่ยเกลียดตอนแรกเนี่ย ฟักหลุดเวรเธอ โดดไปเลย โดดไป อีกหนึ่งไม่เอานี่อ่ะ ถึงแล้วโอเค ถึงเกาะแห่งแรกแล้ว โอ้ย มันคงหามันจะมีเลสกี่อันเดียวแต่มันน่าจะเยอะโอ้เนื้อหมูไอแฮทไอแฮท ไอเมเกนเตสโนเมนี่ไงมีจริงด้วยกล่องวันนี้น่ะขี้เกียจย้ายไว้เนี่ยดีละเอกลักษณ์ ทีเนี้ยที่คนมาขุดละขุดเลยซอยซอยให้เรียบซอยให้เรียบ ลง ซอย ต่อไปซอยให้เรียบเลยในนี้น่าจะมีเหล็กอยู่เยอะแหละเพราะเขาถึงให้คราฟชุดเขาถึงให้คราฟก็โอ้ฉันเอ้ย มันเตี้ยอย่างงี้ไม่ได้ไม่ค่อยมีอ่ะแร่อะแร่เรื่องเอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กอ่ะ ขุดไปเลย สองบล็อกโอ้เหล็ก iron lapis เลยขุดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวนะขอคิดก่อนผมกลัวว่าขุดข้างๆนี้ไปจะเจอ เหวอ่ะอ๋อไม่เหวไม่เจอไม่เจอ เออนี่มันขนแกะเจอแน่อันนี้ โอ้ยสีคล้ายๆกันเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก กดกันกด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  กด โอ้ จะบอกให้นะข้างล่างนี่แร่อย่างเยอะ เราไม่ต้องกลัวอะไรละ ปาตา ตาลาตีตื้อตื้อ วอชใครออนแอร์ตอนนี้ว่ะ เกือบขุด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 ช้าช้าขุดช้าช้า โอ้โอ้โอ้ โอ้อย่างค้าง โอ้ โพ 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 แหลกกว่า ของหนึ่งตัว เดี๋ยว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  อุ้ยไม่น่าร้องเลย ไม่ใช่ไม่อ้าย เอิม อาจจะไม่ขุดตรงนี้อีก มันมีกันเหลือเกินแต่อย่างเนี่ยโอ้ยจะบ้าตาย แต่สึกแรกเขาจะให้เยอะมากเนี่ยพวกไอ้ตรงคืนเนี่ยเต็มไปด้วยแร่ต่างๆนานาชนิดเลยนะครับโอ้ท่านผู้ชม ใช่ละ อันนั้นก็ เอ๊ะจริงดิ อ๋อสำหรับไอ้ Minecraft ที่เป็นแบบ Story Minecraft Story Mode นะครับผมโหลดมาแล้วครับแต่ว่าจะรอตัวเต็มมาก่อนแล้วค่อยอัดทีเดียว รู้สึกตอนนี้จะถึงแค่ chapter 2เองจะรอถึง chapter 5ทีเดียวเลยครับแล้วก็อัดทีเดียวเลย กด อ่ะนั่นก็เพื่อไม่ให้เวลาแบบเนี้ยผมขอตัดคลิปไปถึงตอนขุดเสร็จแล้วกันครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ชั้นล่างสุดแล้วแล้วก็ขุดต่อเลย มา โอ้โหมี2ชั้นเนี่ยเนอะโอ้ยชีวิตเนี่ยเลย โอ้เอมเบอร์ เม็ดที่สามลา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  เม็ดที่สี่ครับ ทีนี้ก็เหลือแค่2 เม็ดแต่ ของเธอตัวเปล่าวะ อาจจะเห็นหนังค่ะผมดูปริศนาฟ้าแลบอยู่ ไม่ใช่ละเอ้ยเฮ้ยก็ดูจริงอ่ะกด เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรแบบ เบสไดมอนด์ เธอไล่ไดมอนด์ ไม่น่าดูหรอกมั้งนิดเดียวเองช่างเถอะ แง่แม่ตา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 ตัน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  ไดมอนด์เย่จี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  อ่ะเงียบดีครับค้างเดี๋ยวไอชิเมนไม่ขึ้นมันถมคนไม่ขึ้นอยู่แล้วล่ะ โอ้ยแต่เรื่องดีครับว่ามันให้แร่เยอะไหมครับตอบคือ เยอะ โคตร ของเก็บก่อนดีไหมวะไม่น่าแตงโมเลยเอาอะไรทิ้งดี เดี๋ยวต้องมีอะไรทิ้งได้บ้างเด้ อะไรไม่จำเป็นทิ้งเลยนี่ไงไม่จำเป็นโยนไปเลย บันไดไม่จำเป็นหลับเราตอนนี้ได้หม้อ ไม่ได้ขุดหินขุด ผิดแล้วเราจะใช้อันนี้อย่างประหยัดที่สุดครับเราจะพยายามไม่ทำให้ได้ ตาดา ดา ดา ยี่ยี่ อันนี้จะการจะเล่นแบบไม่โกงนะครับเราก็จะไม่โกงต่อไปเรื่อยๆ ฝนตกเลยครั้ง เอ้าคุณครับรออะไร อ้าว อ่ะตัดคลิปแป๊บ อ่ะครับแล้วเราก็ขุดหมดแล้วครับครับค้างไว้ ก็โอเคขึ้นอ่ะเดี๋ยว โอ้ไม่ต้องปักไฟหรอกมันสว่างแล้วมั้งไม่ต้องปักไฟหรอกมันมืดแล้วด้วย แล้วรีบกลับมา เจ้าเขียวออกไปไกลๆ โอ้พระเจ้ามันเกิดได้ไง ทับมาด่วนเลย โอ้โห ไม่โกงแต่ขอแป๊บนึงกูเกลียดเจ้าเขียวทำได้พี่ข้อ ขอร้องเลยพี่ข้อพีฟูอย่างเร่งด่วนเลยปั๊บ ไปไกลๆเลย แล้วก็ปรับมันเหมือนเดิม ทำไมมันก็มาตรงนี้ก็ไม่เข้าใจ อะไรครับป้า เดี๋ยวปักไฟด่วนเลย โอ้ยจุดนี้ แม่งเอ้ยเอาตกลงมาเนี่ยไหม โอ้ย ปิดคลิปแล้วเดี๋ยวไปช่วยตากผ้าแล้ว เบื่องานบ้านเยอะแจ้ง โอ้ยยังกับมันเหนื่อยไม่พักเลย เดี๋ยวไปแล้ว เกิดตรงไหนเกิดตรงไหน นี่หรอ เพราะมันมืดนี่หว่า หลอนแดดอีกแล้ว มืดจริง ปัก ปัก ปักเราก็ไปแล้ว อ้าว สองเกาะแล้วครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวมา โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็รีบๆทำแล้วรีบๆไปเลย เพื่อไม่เสียเวลาเรารีบๆทำแล้วรีบออกไปข้างนอกดีกว่านะเบื่อจัง เฮ้ยมีด เอามาสองอัน เอาทีเดียวเลยโอ้ยแหลกเลยไหม โอเคครบละ เก้า โอ้ย ครับแป๊บนึงโอ้ย มันจะเร็วได้ไงเนี่ย รีบเลยแล้วรีบ รีบ เผาหนักรีบเผาไปเลย โอ้ย โอเค มันก็ สบายเหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ see you เย้ บ๊ายบาย